สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา เล่นให้เห็นถึง สุดยอดแห่ง speedrun นะครับ บางคนคงสงสัยว่าสุดยอดแห่ง speedrun คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะ บอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่ผมมาเข้ามาเล่นบ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่า บอสตัวนี้ มัน shortcut เร็ว คือมันเข้ามาปุ๊บเจอบอสเลย แล้วก็ตีตายง่ายมาก นะครับ ช่วยให้เราเก็บแกลเลอรี่ได้เร็วมาก หลายๆคนมีปัญหาการเก็บแกลเลอรี่นะครับ ด่านนี้นะครับ เป็นด่านที่เอาไว้เก็บแกลเลอรี่ได้ไวสุดๆนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่อยากเปลืองตัวของกระป๋องนะ ไปเล่นด่าน co-op 1-2 นะครับ อันนั้นก็เร็วเหมือนกันนะ ใช้เวลาประมาณแค่นาทีนิดๆเอง ต่อหนึ่งแกลต่อหนึ่งด่านนะ ต่อหนึ่งครั้งนะครับ ก็เก็บแกลเลอรี่ได้ไวพอสมควร ถ้าใครสำหรับสายแกลเลอรี่นะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก 30 กว่าวิ อันนู้นก็ประมาณสัก1นาทีนะครับ ก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะสำหรับผมอะผมชอบเลยนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ แต่ทำไมทุกคนคงสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมอะเข้ามาแล้วผมไม่ทำอะไรเลยให้มันเดินทำนู่นทำนี่ทำอะไรนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะทำ God Speed ครับผม เกมนี้มันมีความลับ ซ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือ เราจะได้พลัง God Speed มาครับ ถ้าเราไม่ขยับตัวละครเลยเป็นเวลาประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ ให้สังเกตมุมขวานะ เวลาที่ผมอัดไว้นะครับ ตอนนี้นาทีครึ่งแล้วนะครับ ก็ผมยังไม่ขยับตัวนะ เพราะว่าผมอยากทำ God Speed นะครับ ถ้ามันมีภาพพักหน้าจออะไร ผมก็จะปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งได้สักประมาณ 5 นาทีเนี่ย ผมจะกดปุ่มให้ดูว่ามัน God Speed ยังไงนะครับ ตอนนี้ศัตรูก็โจมตีเรามาเรื่อยๆนะ แต่ว่าด้วยความที่เราอะเลเวล200 แล้วไง ส่วนศัตรูเนี่ยมันเป็นด่าน 3-3 แบบธรรมดาด้วย มันก็เลยโจมตีเราไม่เข้าหรอก ต่อให้มันแบบยากก็ยังถือว่าไม่เข้าอยู่ดี นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูเป็นพิเศษนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ตลกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับ ถ้าไม่หลับแบบผม จะไม่มีทางได้รู้เลย คือตอนผมเล่นน่ะ ผมเล่นแล้วผมก็หลับไป คือ เล่นๆอยู่แล้วก็วูบ ไป เพราะว่ามันเปิดอยากเราจะเก็บแกลเลอรี่ไงเราก็แค่จะกดเข้าด่านแล้วเราก็ทิ้งเครื่องไว้ครับ ทิ้งไปทิ้งมาไป5นาที10นาทีบางทีครึ่งชั่วโมงก็มีนะ กลับมาดูทีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันอยู่ดีมัน speed world ขึ้นมานะครับ ก็ speed ขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นเรื่องตลกดีเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเกิดจาก bug อะไรนะ คือเกิดจาก เครื่องของผมเอง เกิดจากตัวเกมที่มี bug นี้อยู่แล้ว หรือว่าเกิดจาก ระบบปฏิบัติการ iOS Android หรือ จะเกิดจากตัวเกมยังไงก็ไม่รู้นะครับ หรือเฉพาะผมคนเดียวก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ปาฏิหาริย์เนี่ยจะเกิดแค่ผมคนเดียวก็ได้ ผมไม่รู้เลยว่าสาเหตุหลักมันมาจากอะไรครับ แต่ว่า ผมเจอมันมานานแล้ว ตั้งแต่ผมทำ คลิปแรกๆเลย คือผมก็เก็บแกลเลอรี่มาเรื่อยๆนะผมก็จะเจอเคสแบบนี้ตลอดครับก็พอเจอนานๆก็เลยรู้ว่าเรื่องแบบนี้ก็ มีด้วย น่าสนใจดีนะครับแล้วก็คาดไม่ถึงว่ามันจะมีนะครับตอนนี้ ก็พักหน้าจอแล้วนะครับจะเห็นว่าจอมันเริ่มมืดแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับ save หน้าจอไว้นะประมาณสัก2 นาทีครึ่งมันจะเริ่มพักหน้าจอนะครับเรายังไม่กดปุ่มนะถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ไปเนี่ยมันเหมือนเรา activate จอด้วยมันก็จะทำงานนะครับ เราจะให้มันจอมืดๆอย่างนี้แหละครับเป็นการพักหน้าจอไปเรื่อยๆนะผมอัดจออยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนว่าตอนอัดจอมันจะมืดแบบนี้หรือเปล่านะแต่อันนี้ผมอัดจอแบบที่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เราก็จะรอไปเรื่อยๆครับ ให้เขาโจมตีเราไปเรื่อยๆฮะเราไม่สนใจครับดูไปเรื่อยๆครับ เรียกว่าเราสู้กับ environmental นะครับคือว่าสภาพแวดล้อมนะครับ monster ก็จะกระโดดไปกระโดดมานะแล้วก็โจมตีเราไปเรื่อยๆนะครับเรามาดูกันว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ เราจะได้ Speed World มาตอนไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆแล้วตอน Speed World เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันดูจาก monster ได้ด้วยนะคือถ้าศัตรูมันเคลื่อนไหวเร็วขึ้นอ่ะ มันก็เท่ากับว่าเราเข้า Speed World แล้วเหมือนกันแต่ว่า Speed World เนี่ยจะอยู่กับเรานานไหมนะครับมันขึ้นกับว่าเราเนี่ยนะครับทิ้งเวลาไว้นานแค่ไหนในเกมนะครับสมมติผมทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเนี่ย Speed World อาจจะได้สักประมาณสัก30วิถึง60วิแต่ถ้าเกิดว่าผมอ่ะทิ้งเกมไว้แค่5นาที6นาที Speed World จะระดับแค่ 2-3 วินาทีก็ได้ เหมือนกับมัน เรายิ่งทิ้งเวลาไว้นานเท่าไหร่อ่ะ Speed World มันจะนานตามไปด้วยครับก็เป็นระบบที่แปลกดีแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำได้ ตลอดกาลหรือเปล่านะแต่ว่าที่ผมทำผมมันเกินกับผมไงผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็เป็นระบบที่เจ๋งดีแล้วก็อยากเอามาเล่าสู่กันฟังครับว่านี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับแล้วก็เกิดแบบที่ผม ไม่คิดว่ามันจะเป็นบั๊กใน Rockman X DiVE ด้วยนะแต่คนอื่นอาจจะไม่เกิดก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะเกิดแบบผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาใส่ใจแบบผมก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะเก็บเอาไว้ครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งที่เกมมันมีออฟไลน์ มันยังจะมีอยู่ไหมบั๊กนี้นี่ จุดสำคัญของตรงนี้ครับถ้าออฟไลน์แล้วมันยังมีบั๊กนี้อยู่นะ น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยบั๊กนี้มันเกิดมาได้อย่างไรนะครับแล้วมันยังมีอยู่เป็น super secret ของเกมนี้เลยนะครับและอาจจะมีแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่ามันมี secret นี้ก็ได้เพราะมันคงไม่มีใครบ้ามาหลับคาเครื่อง30 นาทีชั่วโมงหนึ่งหรือมั้งละมั้งไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีหลายคนก็ได้แต่ไม่ใช่ผมอะผมเก็บแกลเลอรี่ผมก็หลับไงมันก็เลยทำให้ผมเจอนะครับโอเคเราคิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่ามันได้อย่างที่เราคาดการไว้ไหมนะครับมาลุ้นกันครับว่าจะทำได้ไหมนะครับมา นี่ฮะเร็วขึ้นอ้าวเร็วขึ้นโหเร็วขึ้น2วิเอง เนี่ยมันเร็วขึ้นแป๊บเดียวครับเพราะว่า ผมอะใช้ เวลาแค่ประมาณสัก5นาทีครับมันก็เลยทำให้ผมเร็วขึ้นระดับแค่ประมาณ1วินาทีเองนะเห็นทันไหมทุกคนตอนที่ผมทำอ่ะมันสั้นๆมากๆเลยนะ ต้องทิ้งเครื่องไว้สักชั่วโมงหนึ่งอาจจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น เนี่ยฮะเกิน 5 นาทีก็แค่นี้เองครับรู้ได้แค่นี้ครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะรีวิวอะไรติดตามชมได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ